สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Metal Slug Awakening กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับยังอยู่ในเมือง แอนดรูอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาเช็ค ข้อความอะไรสักหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะว่ามีอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีเรื่องของฮีโร่นะครับ ก็มีให้ติดตั้งนะครับ ซึ่งเราได้โดนัทแสนหวานมาเนาะ ก็สามารถที่จะไปแทนที่ได้นะครับ โดนัทแสนหวานเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าในเรื่องของ status สุ่มนะครับ จะเป็น Critical Damage เพิ่ม หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังเฉพาะเครื่องประดับนะครับ เฉพาะนาเดียนะ เมื่อนาเดียออกสนาม จะ drop โดนัทเก็บแล้วฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ และใน สิบ วิเพิ่ม Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สิบห้า วิกระตุ้นผล หนึ่ง ครั้ง อืม อันนี้เหมาะสำหรับนาเดียนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับคนนี้นะ โอเค ก็ใส่เลยแล้วกันเนาะ เขาเหมาะกับคนนี้ที่สุดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้เอามาเข้าในทีมนะ ตอนนี้ในทีมจะมีมาโกลอสซี่นะครับ เป็นตัวหลักเลยในการเล่นเนาะครับ แล้วก็ฟิโอเจมี่ ตัวนี้เอามาเน้นในเรื่องของการ การยิงแบบเจอบอสหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับ กับจังหวะชุลมุนนะ จังหวะชุลมุนมันควรจะต้องใช้แบบใช้ตัวที่ยิงยิงบ่อยๆอ่ะ ยิงทีๆอ่ะนะครับ พวกมาโกลอสส่วนตัวสุดท้ายนะครับ ก็คืออิริกาโซโมโต้เนี่ย อันเนี้ยคือปืนเขาก็จะคล้ายๆกับปืนของปืนของมาโก้เลยที่ผมใส่ให้นะ แต่จริงๆมันสลับกันได้นะปืนอ่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็เลยเอามาเป็นเหมือนเหมือนตัวสำรองให้กับมาโก้เลยนะครับ เพราะว่าปืนคล้ายๆกันนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคงจะต้องศึกษาตัวอื่นเข้ามาเล่นในทีมด้วยนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวใส่ระเบิดแก๊สไปหน่อย ตรงกิจกรรมมีอะไรไหมเอ่ย อันนี้ก็เป็นแค่ได้รับน่องไก่เนาะ ไม่น่ามีอะไรมากมายนะครับ อ๋อ นิดหนึ่งเมื่อกี้นี้เหมือนมีด้านล่าง รายวันนะ โอเค ปิดไป กู้คืนมีไหม นะครับ งั้นประมาณนี้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลย ก็ไปคุย ภารกิจนี้อยู่ในค่ายไปหรือไม่ อ่ะ เดี๋ยวเราย้าย ย้ายไปค่ายต่อ พอมาในค่ายเนี่ยมันจะเป็นหน้าประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้หน้าเมื่อกี้ก็คืออยู่ในเมืองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปคุยกับ อีเลีย ต่อเลยแล้วกัน
อีเลีย มีเรื่องไม่สบายใจก็คุยกับพี่สาวได้นะ อย่าเก็บไว้คนเดียว
เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ
สาวน้อย ระหว่างพ่อลูกไม่โกรธกันข้ามคืนหรอก ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้
เป็นเพราะแม่ของฉัน
ว่าไงนะ
ที่พ่อกลายเป็นแบบนี้ เพราะฟาโรห์ทำร้ายแม่ของฉัน ผู้เฒ่าในตระกูลพูดว่า แม่ถูกฟาโรห์ทำร้าย พอคลอดฉัน แม่ก็จากไป ฉันเสียแม่ไปแล้ว ไม่อยากเสียพ่อไปอีก
พี่เข้าใจ พี่ว่าพ่อของหนูก็น่าจะเข้าใจดี
พ่อน่ะเหรอ เขาไม่เข้าใจหรอก แม่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขา ในสายตาและหัวใจของเขา ไม่มีฉันอยู่ในนั้นหรอก
เขาแค่ถูกความแค้นบังตา เชื่อฉันนะกำจัดฟาโรห์แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น
มันจะมีวันนั้นจริงๆงั้นเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง พวกเราจะอยู่กับหนู หนูจะไม่โดดเดี่ยวอย่างแน่นอน
โอเค เดี๋ยวเราไป สามขีดสี่ นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นรูปอัญมณีด้วยนะ สีม่วงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันเลยนะครับ ก็ภารกิจของเราก็คือ เรื่องราวนะครับ กดที่รกร้างนะครับ ผ่านด่าน สามขีดสี่ นะครับ ไป ท้าสู้ครับ ต้องระวังรถถังด้วยนะ อืม แหม โดดไปรับเต็มๆเลย
ร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมดูสิ สถานะผิดปกติได้มากขึ้นนะ
โอเค
อืมอืมอืม
จงมอดไหมหลอมละลายซะเถอะ
โอเค ไปครับ
ดูเหมือนนายจะกลัวหินก้อนนั้นนะ
อืมทำไมเราโดดไม่ข้าม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค อืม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 แล้วไงอ่ะ <laughs> อุ้ย ศิลามันร่วงลงมา เอ้า โอ้อือหือ ต้องเปลี่ยนเป็นมาโก้แล้วครับ เกือบตายแล้วครับเมื่อกี้ โอ้มอมมี่ เอาละครับ เจอ เจอบอสแล้วเนาะ มอลต้า เลกาซี่นะครับ เอ๊ะมีห้าหลอดเองอะเลือดอะแต่ไม่รู้ยาก ยากหรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องลองดูครับ ก็พยายามหลบนะ วาย เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวหน่อยอุ๊ยเปลี่ยนเปลี่ยนผิดตัว
สถานะผิดปกติยิ่งมาก damage ที่ได้รับก็ยิ่งสูงนะ
วาย มาเพียบเลย
ไม่ต้องเกรงใจนะ มีอีกเพียบ
อุ้ย อืม อือหือโดดไปรับเต็มๆเลย เดี๋ยวขอใส่เกราะก่อน เหลือสองหลอด
โอเค
ไป
ได้เวลาสาดกระสุน
ขอใช้ท่าให้ตายเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อืมมันมียานไปไหนเนี่ย เอ้า มีบอสอีกตัวเหรอเนี่ย ตายนะ อืมอืมอืมต้องหาวิธีหลบ อุ้ย โดนทับจนได้
ไม่ต้องเกรงใจนะ มีอีกเพียบ
โอ้โห แช่แข็งไว้ครับ อุ้ย แหมจนได้ครับ จริงๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบไปก่อน เฮ้ย นี่ หวดเข้าไปครับ อือหือ บอสมันมีสองร่างนะครับ โอเค อืม ฉากคัตซีนนะครับ ไปดูกัน ก็น่าจะได้อัญมณีละ
เฮ้ย
มนุษย์เอ๋ยเจ้ายืนกรานที่จะสู้กับข้างั้นเหรอข้าเตือนเจ้าแล้วนะคราวหน้าข้าจะบดขยี้พวกเจ้าซะ
เรียบร้อยครับผม ได้อัญมณีสีม่วงมาแล้วนะครับ มาใส่เรียบร้อยแล้ว ก็ขาดอีกสองอันเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ได้อะไรเอ่ย ได้ขุดใหม่นะ อ่า เดี๋ยวไปคุยกับอีเลียอีกทีนึง
เหมือนพี่อาเมียไม่ได้มาแถวนี้นะ
ถ้าเป็นงั้นก็ดีเลย เจ้าพวกนั้นมันดูอันตรายเกินไปอะตอนที่ศิลานั่นตกลงมา หัวใจของฉันหล่นไปอยู่ตะตุ่มแน่
นี่สาวน้อย เธอต้องเชื่อใจพวกเรานะ
นี่มันอัญมณีแม่เหล็กเหรอ คงไม่ดูดเราหรอกใช่ไหม
วางใจเถอะ อัญมณีทั้งสี่ไม่ทำร้ายคนทั่วไป ดูฉันสิ ไม่เป็นอะไรเลย เอ๊ะ แปลกจัง พวกเธอเห็นไหม
เห็นอะไรอ่ะ
ถ้ำที่มืดมิด กองไฟที่เปล่งประกาย แมลงตัวใหญ่มากๆ
พวกเราไม่เห็นอะไรเลยนะ
เอ๊ะ แต่มันชัดมากเลยนะ ลองอีกทีสิ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ตาฉัน ภาพมันเบลอๆ
อีเลีย เธอโอเคไหม
ฮ่า
อ้าวหลับไปแล้ว
ฮ่า
เออเธอหลับไปงั้นเหรอสงสัยคงเหนื่อย
เธอก็เป็นแค่เด็กคนนึงนั่นแหละ ให้เธอได้พักหน่อยเถอะ
รับสายนะครับ
พันตรี ทุกอย่างราบรื่นดีไหม
ครับท่านตอนนี้ราบรื่นดี ที่เพิ่งได้รับอัญมณีแม่เหล็กมาครับ
ทำได้ดีมาก แต่ตอนนี้คุณต้องวางมือจากเรื่องของเมืองคัมเต้ก่อน ต้องกลับมาที่นี่
เอ๋มีภารกิจด่วนเหรอ
ประมาณนั้น เจอกันแล้วเดี๋ยวค่อยคุย
ไปครับต้องไปคุยกับวิกเตอร์ครับ เราอยู่ที่เมืองนะ เราต้องกลับเมืองก่อน
ท่านครับ
เจอแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นถึงเรียกผมกลับมา
ลองดูนี่สิ คุณเคยเห็นมันมาก่อนไหม
ไม่แน่ใจ อันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดแล้วก็มันคือชิปข้อมูลใช่ไหม
ไม่เลวเลยนี่ มันคือคอ แค่เสียบก็ใช้งานได้ เป็นชิปที่เก็บข้อมูลต่อสู้ใช้กับปืนได้ทุกชนิด
ว้าวจริงเหรอผมไม่เคยได้ยินเทคโนโลยีนี้มาก่อนเลย
คุณเอาไปลองดูสิ ผมจะบอกที่มาให้คุณฟัง
เรียกมาแค่เนี้ย เพื่ออะไรเนี่ย เอาติดตั้งครับ ไป สวมใส่ครับ แล้วไงต่ออ่ะ มันมีอีกชิ้นหนึ่งอ่ะ จำเป็นไหมต้องใส่พร้อมกัน หรือยังไง อ่ะ คุยกับวิกเตอร์อีกรอบครับ
ของดีเข้ากันได้พอดี ผมคิดว่ามันเกิดมาเพื่อเป็นปืนของผมเลยอ่ะนี่คือสิ่งประดิษฐ์ใหม่เหรอ
น่าเสียดายนะ นี่มันไม่ใช่เทคโนโลยีของพวกเรา แต่มาจากทัพของมอร์เดน
ดูเหมือนเป็นงานละเอียดแต่ก็ไม่ซับซ้อนประเด็นนี้การสร้างมันขึ้นมาคงไม่ใช่ปัญหาหรอกถูกไหม
ถูกต้อง ปัญหามาอยู่ที่วัสดุ ในการสร้างคอนั้นเราต้องใช้โลหะหายากจากนอกโลก เท่าที่รู้ในตอนนี้คือหาได้จากอุกกาบาตเท่านั้น
น่าสนใจจริงๆอืมทัพมอร์เดนทำโลหะจักรวาลจำนวนมากได้ยังไงอ่ะคงไม่ใช่มีมนุษย์ต่างดาวคอยช่วยหรอกนะ
อืม
ก็อาจเป็นไปได้นะ แกหาตำแหน่งโรงงานผลิตเจอแล้ว ผมอยากให้หน่วยพิเศษนี้เร่งไปตรวจสอบที่นั่นโดยด่วน
สวัสดีผู้บัญชาการสถานที่ปฏิบัติการครั้งนี้คือโรงงานลับที่สร้างในหุบเขา จักรกลเป็นหัวใจหลักในการต่อสู้ขั้นสูงของยุคนี้เป็นทรัพยากรที่เราต้องชิงมาให้ได้ตรวจพบศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆพวกเราต้องการให้นายมาช่วย ที่จะไปรวมตัวกันที่ท่าเรือของเมือง พวกเรารอนายอยู่นะ
อ่ะ โอเคภารกิจต่อไปปลดล็อกเลเวล ให้ทำอะไรอ่ะ กิจกรรมเหรอ อ่ะ ลองไปแล้วกันนะ ผ่านด่านรวมพลัง อ่ะ ลองดูครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้เคยเล่นแบบนี้มาก่อนนะ เดี๋ยวลองดูครับว่าเขาให้ทำอะไรบ้าง
ผู้บัญชาการ
อันนี้เล่นไม่เป็นจริงนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย เขาให้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วให้เราเลือกอะไรเราก็ไม่รู้นะ เอาเลือกเลือกไปก่อนแล้วกัน เอาเปิดศึกเลย ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ เขาให้ทำอะไรไม่รู้นะ ลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ อ๋อโอเค เราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหม แล้วเราก็ต้องลุยใช่ไหม มันมีทั้งข้างบนข้างล่างไง ขอลุยข้างบนนะ เฮ้ย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ทำไมมันแนวจังอะ แล้วไงต่อ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เพื่อนเราไปแล้ว มาแล้ว ไปครับ ไปครับ อ่ะ บอสใช่ไหม อืม เล่นกับคนอื่นก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ วอลเมส นะครับ ไปครับ ต้องคอยหลบดีๆนะ ต้องคอยช่วยกันนะครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ เอ้าโดนดูด คืออะไรครับเนี่ย แล้วยังไงต่อ โอ้โห เล่นยังไงครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือ คือเขาให้เราบังคับค่อนข้างยากอะนะครับ เล่นแบบเนี้ย โอ้โห บังคับยากมากครับ เอาละ เหลืออีกสองหลอดครับ หลอดสุดท้ายครับ โอเค หมดแล้วใช่ไหม โอ้โห อย่างเท่เลย สุดยอดจริงครับเกม ดีมากเลยครับ เดี๋ยวขอ อ๋อ ต้องเล่นไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขาน่าจะให้ เอ่อ คือพูดง่ายๆคือเราต้องเปิด เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ ยืนยันการออก ขอออกก่อนนะครับ ยุบทีมแล้ว ก็น่าจะต้องให้ถึงเลเวล สิบสาม นะครับ ตามที่เขาให้ปลดล็อกนะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปหาวิธีกันนะครับ แต่ถ้าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวคลิปน่าจะยาวเกินไปนะครับ ก็จะปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องแอบไปเล่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง เมื่อปลดล็อกเลเวล สิบสาม แล้ว เดี๋ยวไปผ่านด่านกันต่อไป โอเคครับผม งั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ